ในชุมชนนิคมทัพก,กวางสงเคราะห์หนึ่งได้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการร่วมกับโรงเรียนคุณธรรมโดยโรงเรียนได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าห้องเรียนคุณภาพนักเรียนจะต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์8ปประการห้องเรียนคุณภาพของเรานั้นนักเรียนจะต้องเป็นคนดีดังนั้นคอนเซปต์ในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่งคือห้องเรียนคุณธรรมนำสู่ห้องเรียนคุณภาพในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาหลังจากที่ดิฉันได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองในเรื่องของการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพแล้วก็ได้กลับมาประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจให้กับคณะครู เพื่อให้การพัฒนาหรือว่าการดําเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันและให้การพัฒนาเป็นไปทั้งระบบคือเราจะพัฒนาไปทุกส่วนของโรงเรียนไม่ใช่การพัฒนาเพียงห้องใดห้องหนึ่งเท่านั้นนอกจากนี้ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณรวมถึงการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะการดําเนินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่งได้เริ่มดำเนินการโดยผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะครูกำหนดกรอบการดำเนินงานและปฏิทินการดำเนินงานหลังจากนั้นครูประจำชั้นตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ได้ไปดำเนินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพทั้งด้านกายภาพของห้องเรียน และคุณภาพผู้เรียนตามหลักเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดครูมีความรู้ความเข้าใจมีความสามารถและมีทักษะการบริหารการจัดการและร่วมมือกันเพื่อให้การดำเนินง,งานของห้องเรียนในทุกห้องเรียนในโรงเรียนให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพที่กำหนดห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่ง นักเรียนต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์8ประการได้แก่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสตัตย์สุจริตมีวินยัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยมีจิตสาธารณะ จากหลักเกณฑ์ที่กำหนดแต่ละชั้นได้ดำเนินการจัดทำโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียนตนเองโดยนักเรียนเป็นผู้กำหนดหัวเรื่องของปัญหาระบุสาเหตุของปัญหาและวิธีแก้ปัญหาตามมติเสียงส่วนมากโดยครูเป็นเพียงผู้ให้คำปรึกษาและพอเสนอแนะให้เลือกวิธีแก้ปัญหาเชิงบวกซึ่งในแต่ละห้องได้จัดทำโครงงานคุณธรรมดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2อทับสโครงงานยิ้มเก่งไหวสวย คณะกรรมาการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนและสถาบันศาสนาได้ให้ความร่วมมือและเห็นความสำคัญในการพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพที่กำหนดในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนชุมชนนิคมทับกวางสงเคราะห์หนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพของแต่ละห้องไม่ได้เกิดจากความต้องการของครูแต่มาจากนักเรียนในการค้นหาปัญหาและวิธีแก้ปัญหาเชิงบวกวิธีพัฒนาด้วยสมาชิกภายในห้องสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่พวกเขาอยากทำเพราะบางครั้งมุมมองของครูกับมุมมองของเด็กแตกต่างกันสิ่งที่ครูคิดว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ไม่ใช่วิธีการที่เด็กอยากจะทําก็เป็นได้และนี่คือส่วนหนึ่งของโรงเรียนชุมชนนิคมทับวางสงเคราะห์หนึ่งในการพัฒนาให้ผู้เรียนมีความพร้อมในศตวรรษที่21กับห้องเรียนคุณธรรมนําสู่ห้องเรียนคุณภาพ